สวัสดีค่ะ กินข้าวกับน้องวายุนะคะ ข้าวเช้านะคะ วันนี้ก็จะมี น้ำพริกค่ะ น้ำน้ำพริกเอามองไม่เห็นเนาะ ก็มีต้มยำไก่ค่ะ แล้วก็มี คั่วหนู คั่วหนู คั่วหนูนา ก็จะมีผักเหมือนเคยนะคะ ผัก กินด้วยกันนะคะ แซ่บๆค่ะ เช้านี้น้องวายุกินข้าวคนเดียวเพราะเพราะว่า ยายกินข้าวคนเดียว น้องวายุเขาก็กินคนเดียว น้องวายุเขากินไปแล้ว เขากินกับแกงส้ม นี่แกงส้มเนาะ เขาไม่ยอม วันนี้เขาบอกเขาไม่ถ่าย เขาไปขี่จักรยาน ไปเล่นกับพี่พี่ๆข้างบ้าน เขามาขี่จักรยานกัน เราจะไปเอาจักรยานไปขี่กับเขาแล้ว ยายก็เลยต้องกินข้าวคนเดียวเนาะ มาแซ่บๆกันค่ะ ต้มไก่นะคะ น้องวายุชอบกินเลือดไก่ ยายก็ชอบ ส่วนเนื้อไก่ก็กินกัน อืม จัดจ้าน รสชาติจัดจ้านมากเลยค่ะ อร่อย วันนี้ยายกินคนเดียวเนาะ ก็จะเหงาเหงา <laughs> ทุกทีเคยมีน้องวายุตัวป่วนอยู่ด้วย วันนี้เขาเขาขอไม่ไม่เข้าเฟรมเขาไปขี่จักรยาน ได้ยินเสียงเล่นกันอยู่หลังบ้าน ขี่จักรยานเล่นกับพี่ข้างบ้าน อากาศเป็นยังไงบ้างคะ แถวบ้านเพื่อนๆ บ้านน้องวายุแดดออก เมื่อวานแดดออกตอนบ่าย แดดออกอยู่ดีๆ ฝนก็ตก ตกทั้งแดดออกนั่นแหละ แต่ตกไม่นาน ถ้าแดดออกฝนตกอาจจะตกไม่นาน กินคนเดียวรู้สึกเหงาเหงา ต้มยำรสจัดจ้าน เตรียมน่องไก่ไว้ให้น้องวายุ เขาไม่กินวันนี้ เขาขอกินแกงส้ม ทุกทีของโปรดเลยนะ ต้มยำไก่เนี่ย แกงส้มเมื่อวาน เขาเขาขอกิน เขาบอกอร่อย รถจะวิ่งกันไม่ขาดระยะ แต่คันเมื่อกี้เบามากเสียง มานะคะ ใครยังไม่ได้กินข้าว มากินด้วยกันนะคะ บ้านติดทางนะ รถสารพัดรถเลยวิ่ง ถ้าช่วงหน้าเกี่ยวข้าว ก็จะมีรถใหญ่ ทั้งรถลากข้าว ทั้งรถเกี่ยว ทั้งรถสารพัดรถวิ่ง ช่วงนี้ก็ข้าวกำลังเริ่มออกรวงเนาะ จะไปแต่มอเตอร์ไซค์ไปนากับรถแท็กรถเซเลอร์หรือจักรยาน จะไปนากันก็จะไม่ค่อยได้ยินเข้าไปในในในโทรศัพท์ อืม ได้ยินเสียงน้องวายุ รถใหญ่เสียงรถใหญ่มาหกล้อ ก็จะคอยนั่งดูดูน้องวายุด้วย เพราะหลังบ้านจะมีทางออกออก ถนนซอยถนน เพราะรถมันวิ่งตลอดเวลา กลัวพุ่งออกไปแล้วรถเขา จะเบรกไม่ทัน ชื่นใจ แกงส้มผักบุ้ง น้องวายุเนี่ยเขาชอบเขาบอกอร่อย
แม่จะอยู่นี่กำลังถ่ายคลิปอยู่แม่สวัสดี
น่ะได้ยินเสียง
แม่แจกำลังจะถ่ายลงเฟซ ถ่ายลงอันนั้นอ่ะ
<laughs>
เออก็ใช่ไงถ่ายกินลงเฟซกัน
น้องวายุกับเพื่อนๆ
เมื่อวานเขาก็ถ่ายส้มตำแต่วันนี้ไม่ต้องถ่ายอะมันกินข้าวปกติ
ได้ยินไหมได้ยินเสียงไหม หนูรถนะลูก
โอ๊ย
รถนะลูก น้องแม็กแม็กรถนะลูก ระวังรถใหญ่มา ออกถนน สามคนเขาเลย มาแล้วน้องวายุไปเจ้า หนูรถนะลูก
ค่ะ
รถเข้ามาเร็วนะหนอ
เฮ้ยปลาเต็มเลย นะปลาตัวเล็ก เออจับจับจับ
ชื่นใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อื
ถ้าถ้าขี่ไปปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เจ็บนะเดี๋ยวแม่เจ็บนะ
ม อืม
แบบพี่มันขูดเออ
ชื่นใจจริงๆค่ะ
เดี๋ยวแม่อันนั้นมัน
คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะเป็นห่วงเด็กๆเป็นห่วงน้องวายุด้วย พากันออกถนนแล้วขี่บนถนนแล้ว วันนี้ลาแค่นี้นะคะน้องช่องน้องวายุ ติดตามให้ด้วยนะคะกดไลค์กด สับตะไคร้ให้ด้วยนะคะติดตามน้องวายุด้วยฝากน้องวายุในอ้อมใจสักคนนะคะ สวัสดีค่ะ จะรีบไปดูน้องวายุนะคะ